เป็นภูมิแพ้ค่ะ
เขาเรื่องเลย
อ๋อภูมิแพ้
ใช่แพ้ฝุ่นแล้วก็กรุงเทพฝุ่นเยอะด้วย
อ่ะตอนนี้ฝุ่นเยอะเป็นยังไงบ้างคะอ่ะเขาเรื่องเลย
ใช่
ฝุ่นเยอะเป็น
กระทบสุขภาพเรายังไงบ้าง
ไม่เพราะว่าการเป็นศิลปินมันต้องใช้
มันสำคัญ
เสียงอ่ะแล้วมันไป
ใช
ไง
กระทบ
่มันก็จริงๆมันเป็นเรื่องสำคัญนะก็อุ้ย ก็ฝุ่นเยอะมากๆเลยทุกวันนี้ตอนแรกหนูกลับจากเชียงใหม่มาแล้วก็เพิ่งกลับมาตอนแรก
ค่ะ
อากาศดีมากที่เชียงใหม่พอกลับมากรุงเทพปวดหัวแสบจมูกอะไรเงี้ยต้องกินยาแก้แพ้ตลอดเลยอะไรเงี้ยก็ จริงๆก็
ซึ่งเออ
นิดนึงใช่
อ่ะอย่างเราหนักขนาดไหนบ้างอาการของเรา
ของหนู หนักไหมเหรอ ก็หนักอยู่ค่ะเพราะว่า <clears throat> ถ้าสมมติว่ามาเจอฝุ่นอย่างนี้ใช่ไหมคะเนี่ยอย่างวันนี้ต้องกินยาแก้แพ้ตั้งเช้า แล้วก็เย็นกลับไปกินอีกรอบไม่ถ้าขาดกิน เม็ดหนึ่งอ่ะก็เรียบร้อย
แล้วหนูไม่น็อกไม่ง่วง
มัน
มันคือมันต้องเว้นประมาณถ้าจำไม่ผิดที่หมอบอกล่างคือ12
ไม่เอฟเฟกต์เลยเหรอ
ชั่วโมง1เม็ดแล้ว12 ชั่วโมงแล้วก็อีก1เม็ด
อ่า
อ๋อ
มันไหวไหมเพราะฝุ่นมันหนาแน่นทุกวัน
มันตอนนี้มันยังไหวอยู่ค่ะแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ดีหรอกเนาะกินยามันก็เป็นปลายเหตุอะไรเงี้ย
มันกระทบ
แต่ก็
ให้เพราะว่างาน
กับ
งานเรา
เราเลือกไม่
เออ
อ่ะ
ได้ว่าสถานที่ที่ไปมัน
ใช
ใช่มัน
่
outdoor มั่งอะไรบ้าง
บางทีมันเป็นเอา
ก็กระทบค่ะจริงๆแล้วกระทบแต่ว่า ล่า คือเหมือนแบบพยายามปรับตัวให้อยู่ให้ได้อะไรเงี้ยก็เลยกินยาอะไรเงี้ยแต่จริงก็ มีผลกระทบ
เรื่องของดี
มันไม่ดีหรอก
อันเรื่องของเสียงเป็นไงบ้างตอนนี้เพราะว่าโดนฝุ่นด้วย
เรื่องเสียง อย่างเรื่องเสียงก็ ไม่ได้ก็กระทบเหมือนกันแต่ว่า พยายามพาตัวเองไม่ไปเจอบุหรี่อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า
อ่า
อืม
ส่วนใหญ่ที่ล่าแพ้หนักๆมันก็จะเป็นแบบบุหรี่ที่มันมีควันเผาไหม้
อืม
บุหรี่ผัดข้าวอะไรเงี้ยนะ
ผัดข้าวก็มีเหรอ
ผัดข้าวอะไรเงี้ยสองอย่างเงี้ยคือแบบแย่มาก
อ่า
เจอแล้วจะแย่มากแต่ว่าหลังๆก็ไม่ค่อยเจอเพราะว่า หลังจากแบบ เหมือนคอออกไปว่าแบบเราแพ้อะไรเงี้ยเหมือน
อ่า
ทุกคนเข้าใจ
แฟนๆหรือว่าคนที่มาดูอะไรเงี้ยค่ะเขาก็พยายามปรับตัว
อ่า
ซึ่งล่ารู้สึกว่าแบบขอบคุณมาก
แสดงว่าแฟนๆเขาก็ช่วยเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยค่ะทั้งแฟนๆแล้วก็ทั้งคนบางงานมันก็ไม่ได้มีแค่แฟนคลับเราอย่างเดียวเนาะแต่ว่าเหมือนเขาก็เข้าใจ อาชีพนี้มากขึ้นว่าแบบคือเราร้องเพลง1 ชั่วโมงอ่ะ มันสูดเข้าตลอดอะไรเงี้ย เขาน่าจะเก็ตขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยปรับตัวตามเราเหมือนกัน
อย่างนักร้องเสียงมันเหมือนสมบัติของเรา
ใช่เราปกติเป็นคนเสียงแหบอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ย
ก็แหกเข้าไปใหญ่
แหบเลย
แต่มันก็ต้องมีวิธีการดูแลนะคะว่าแบบ
มีค่ะจริงๆแล้ว ของล่าที่ล่าทำมาตลอดก็คือ เวลาโชว์ล่าจะไม่ค่อยดื่มน้ำเย็น
อ่า
ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันช่วยไหมแต่ทำอย่างเงี้ยมาเป็นรูทีนมาเป็นนานละก็ไม่รู้นะกินน้ำเย็นมันอาจจะ ช็อตเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
มัน
ไม่ค่อยกินน้ำเย็นเวลาโชว์จะเป็นน้ำอุ่นน้ำอุณหภูมิอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่า
หมั่นวอร์มเสียงเยอะๆเมื่อก่อนไม่ค่อยวอร์มหลังๆอะเริ่มวอร์ม แต่ว่าพองานน้อยลงก็ไม่ค่อยได้วอร์มแล้ว
ไม่เราทำเพลงไง
เราทำเพลงอยู่ซุ่มทำเพลง
อะไรอะ
หยอกก็ปรับตัวค่ะก็ healthy ดี
ค่ะ
อาฝากถึงแฟนๆหน่อยที่เป็นห่วงเราอ่ะ
ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะยังอยู่
เรื่องเราดี
ดีมาก
ค่ะแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ฝากติดตามด้วยค่ะกับเส้นทางใหม่ของซาร่านะคะล่าย้ายมาอยู่ LOVEiS ไม่ไกลไม่ไกลจากมาเนาะก็
ๆค่ะ
เหลื่อมๆกันแล้วก็
เหมือนกัน
แต่ว่าอยากบอกอย่างหนึ่งคือ ไม่แน่ใจอยากถามไงว่าไม่แน่ใจว่าทุกคนแบบติดภาพ sarahsalola เป็นแบบเดิมหรือเปล่าแบบ
อ่า
นึกถึง sarahsalola ก็จะเป็นเพลงแบบ
เศร้าหมดเช้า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 หมดช้า
เพลง เศร้า จริงเหรอ
ใช่
อ๋องั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวล่าปล่อยเพลงเร็วเลย
เราจะเต้นใช่ไหม เเราโชว์
โอ้
step ดู
โชว์ step
เราต้องเป็น member
ตรงนี้แหละ
เออ
ลับของพิกซี่ล่ะ
หนูเคยลองแล้ว
ไม่ได้เอ้า
แล้วมันเป็นยังไง
ได้ไหม
เอาด้วย
มันไม่ได้
อ้าว
แหม
เมื่อกี้บอกว่า
ไม่ปฏิเสธด้วย
มันไม่ได้ที่แปลว่าแบบมันไม่ได้อะ
ลองไหนลองขยับตัวซิมีจังหวะไหม
ขยับยังไม่ถูกจังหวะ ทุกวันนี้ยังดูพี่นนท์อยู่เลยดูคลิปพี่นนท์ทำ
เออ
นี่ไงต้องลายเซ็นใหม่เราต้อง
ตามอยู่เลย
dance แล้วนะ
เออ
ลายเซ็นใหม่เราต้อง
เออ
dance แล้วนะ
พี่ชื่ออะไรนะคะ จำนะ
ไม่มันก็มีเห็นบอกว่าจะเป็นเพลงเร็ว
อ่า
เออ
ก็เป็นเพลงเร็วแต่เราค้นพบอย่างหนึ่ง
เออ
ว่า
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 เราจะเต้น
เราเวลาเราขยับร่างกายเยอะ
เออ
เราไม่ค่อยมันไม่ได้
อ่าร่างกายไม่สามัคคี
เราอาจจะแบบอย่างนี้ได้
มันไม่สนิทมันไม่สนิทกับร่างกาย
ไม่
ไม่สนิทอย่างแรง
อย่างเงี้ย
หรือเราจะลองปล่อยผมแล้วสะบัดผมดู
ไม่ work
เหมือนแบบมาเบลเหมือนมาเบลอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้
ก็เป็นแบบ
เคยลองแล้ว
อ่ะแล้วเพลงเร็วเราเป็นแบบไหนเพลงเร็วเราจะเป็นแบบไหน
ของเราอ่ะไม่ถึงกับเป็นเพลงเร็วแต่ว่าเป็นเพลงที่
ยกโยก
โยกโยก
อืม
เรามี reference เป็นพี่นนทนนท์
อ่า
ก็จะแบบอ่ะ
เออ
เดี๋ยวพี่ติดต่อโดมให้ไหมให้มาสอนเต้นแบบพิกซี่เลย
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากเลยไม่เป็นไรเหมือนอ่ะแต่ว่า
เออโอเคเออ
คร่าวๆก็คือเหมือนกับว่า กับ LOVEiS ก็คือเหมือนที่พี่จิ๊บบอกก็คือ ลายเซ็นใหม่เลยเนาะก็
อ่า
คือทุกคนจะติดแบบเดิมก็จริงๆว่าไม่ติดหรอกแต่ว่า
ซาร่าเปลี่ยนแนวไทยเซ็กซี่
ล่าอยากให้ทุกคนเห็นว่าแบบว่าล่าสามารถทำมุมอื่นได้ด้วยอะไรเงี้ยแบบ
เหรอ
ดนตรีมันอาจจะมีความแบบเท่ขึ้นหรือเปล่าขยับมากขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรืออาจจะไปทางแบบฝรั่งฝรั่งหน่อยหรือเปล่าเขาจะไปรู้
เออ อ่า อ่า
ได้ดูเมื่อไหร่ล่ะเนี่ยคุย
อะไรนะ
จะได้คุยกันเมื่อไหร่เพลงนี้
ขนาดนี้ได้ฟังได้ไหมฟังเมื่อไหร่
ยังเคยพยายามแต่งเนื้ออยู่
อ้าว
กลางปีกลางปี
พูดมาเยอะแยะ
ยังเป็นศูนย์อยู่เหรอ
กลางปี
กลางปีเหลือเวลาอีกตั้งประมาณ4 เดือน
อ่า
เดี๋ยวออกไป
แป๊บเดียวก็เสร็จ
ออก
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ออกไปจะแต่งได้เลย
ศูนย์จุดเลยครับ
อยากฟังไหมโทรศัพท์อยู่ไหนอ่ะ
อ่า
เออ เอามาสิ
สุดท้ายเป็นเซ็กซี่
เล่น จริงๆไม่มีอะไรเลย
อ่ะสุดท้ายให้ฝากของแฟนๆอาจจะแบบต้องรอนานนิดนึงอะไร
ทุกเราคอยอยู่
ก็ จริง ๆ ก็อย่าไปเขาเรียกอย่าไปโฟกัสถ้าเราไปโฟกัสอ่ะ
เออ
ก็เรื่อยๆไปเดี๋ยวปุ๊บไม่ต้องพอไม่โฟกัสปุ๊บเฮ้ยเพลงซาร่าออกแล้วอ่ะ
อ่า
อ่า
แต่ว่าในระหว่างนี้เราก็จะพยายาม run โซเชียลแล้วก็
เออดีมาก
ทำอะไรออกมาให้ทุกคนได้เห็น
อ่า
หลังจาก
โอเคนะ
แฟนๆจะได้รู้ว่าอะไรยังไงอยู่ไม่ต้องตามหา
เรายังอยู่นะ
เรายังอยู่ก่อนหน้านี้ไม่เชิงติดแต่แบบ
introvert
ไม่ได้เติมเน็ต
เฮ้ยเราไม่
ไม่ได้เติมเน็ต
คือเรารู้สึกว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ล่าแบบเล่นโซเชียลหนักมากๆแต่ว่า
ก็ดีท็อก
กับใช่ดีท็อกไม่หน่อยหรอกประมาณปีกว่าๆแล้วแหละ
โอ้โห
เหมือนแบบว่า
ลืม password ป่ะลูก
หนูจำ password ตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำเน็ต
เน็ตหมด
เน็ตหมด
เหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเราอยากพักเรื่องการเสพคอนเทนต์หรือว่าแบบอยากพักจริงๆอะไรเงี้ยก็
อ่า
อ่า
เลยตอนนี้กำลังสังเกตอยู่ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เออ
ก็พยายามกลับไปเล่นค่ะแต่ว่าอาจจะไม่มีแบบ
เออ
พยายามลองเต้นนะใน TikTok
นั่นไงนั่นไง
เห็นไหม
นั่นไงลายเซ็นใหม่เนี่ยแหละลายเซ็นใหม่
แต่มันไม่ได้ มันไม่ได้ไงเนี่ยจริงๆว่าเต้นไปแล้วทุกคนไม่เห็นไง engage ไม่ขึ้น
แล้วบอกชื่อ TikTok เดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวให้คนไปไอ้นี่
sarah.salola นะคะ
เออ
เออ
เราจะเต้นให้ดูไปดูหน่อย
เย็นนี้เต้นแน่
เออ
เจอกันเย็นนี้ เรา
เอาเลยวันนี้เอาเลย เดี๋ยวพี่รอทำ challenge เลย
เดี๋ยวพี่แบบไอ้
เออ
เดี๋ยวพี่ทำ challenge ใช้แผ่น
นี่เลย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เสียงด้วย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อาจจะรักกันนะลูกนะ
เออชอบ
ก็นี่นะลูก
Welcome to Star Society.